กลางสัปดาห์นี้มีฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียนะครับลุ้นกันสนุกเลยทีเดียวครับสี่สโมสรของไทยนะครับลงลุยกันประเดิมเริ่มต้นวันนี้วันอังคารนะครับเป็น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทครับถ้วยใบสูงสุดนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเล่นในบ้านพบกับโปฮังสตีลเลอร์ยอดทีมของเกาหลีใต้นะครับเกมคู่นี้จะแข่งขันกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาครับหนึ่งทุ่มตรงชมการถ่ายทอดสดได้ผ่านทาง YouTube Channel ช่อง บี จี Sport นะครับแต่ว่าต้องสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับรายเดือนเพียงแค่ห้าสิบบาทก็ไปสมัครกันเอานะครับสถานการณ์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในถ้วยใบนี้เนี่ยต้องถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับพวกเขาผ่านสองเกมไม่แพ้ใครนะครับมีสี่แต้มครับเกมแรกเล่นในบ้านเสมอวิสเซลโกเบไป ศูนย์ศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุดอ่ะบุกไปชนะเซ็นทรัลโคสต์มารีเนอร์นะครับก็ทำให้พวกเขาเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่ติดอันดับที่จะเข้ารอบได้คือหนึ่งในแปดนะครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านนะครับตัวผู้เล่นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรละครับแล้วก็สภาพทีมค่อนข้างจะสมบูรณ์เพราะว่าไทยลีกวางโปรแกรมให้บุรีรัมย์เตะไปตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสนะครับเพราะฉะนั้นได้พักมาทั้งศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ก็เรียกว่าพักมาเต็มพิกัดแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าทัวร์นาเมนต์นี้อย่างที่บอกครับไม่จำกัดโควต้าผู้เล่นต่างชาติเพราะฉะนั้นบุรีรัมย์สามารถจัดเต็มได้หมดเลยนะครับคิดว่านักเตะไทยน่าจะเหลือแค่ธีราทรบุญมาทันนะครับอีกคนนึงก็เป็นสุภชัยใจเด็ดหรืออาจจะเป็นศศลักษณ์ไหประโคนซึ่งผมว่าศศลักษณ์ก็อาจจะเบียดลำบากที่เหลือครับผู้รักษาประตูก็นิวเอทลิกนะครับกองหลังมีทั้งเจฟเฟอร์สันทามินัสนะครับมีเคอร์ติสกูสมีคิมมินฮยอกมีดิออนคูโอ้โหเรียกว่าทุกตำแหน่งอะแนวรุกก็กิโยเม่บิสโซลี่ลูคัสคริสปิมนะครับตัวสำรองอย่างคีกอก็มีเอ่อวากัสนะครับมีโกลันคาสิตเรียกว่าต่างชาติมาเต็มครับวันนี้บุรีรัมย์จัดเต็มแน่นอนนะครับขณะที่โปฮังสตีลเลอร์เนี่ยเป็นทีมขาประจำใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอยู่แล้วนะครับเคยได้แชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกมาถึงสามสมัยนะครับเป็นทีมที่สไตล์ดุดันผสมฉายาของเขาเลยนะครับโปฮังสตีลเลอร์ก็ทีมเหล็กแข็งแกร่งอะไรประมาณนั้นนะครับ โปฮังมีนักเตะบราซิลสามคนนะครับมีนักเตะเกาหลีก็คือฮองยุนซังที่เคยเป็นนักเตะตัวรุกของทีมวัวปวกแล้วก็เดินแบกพร้อมลงเล่นด้วยนะครับซึ่งโปฮังสตีลเลอร์เนี่ยในรายการนี้สามนัดเนี่ยพวกเขามีอยู่สามแต้มนะครับเกมแรกไปเยือนเนี่ยไปเยือนเซี่ยงไฮ้เฉินหัวแพ้ไปหนึ่งต่อสี่แต่ว่ากลับมาเล่นในบ้านในเกมล่าสุดก็เอาชนะทีมจากเซี่ยงไฮ้นะครับถล่มเซี่ยงไฮ้พอร์ตไป สามศูนย์ ก็เรียกว่าสองเกมมีสามแต้มก็ยังมีโอกาสลุ้นเข้ารอบอยู่นะครับคู่นี้เคยเจอกันน่าจะย้อนไปโอ้โหปี สองพันสิบ แล้วแบบผมไม่แน่ใจคือเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ น่ะในตอนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมาเจอกันในเกมนี้เนี่ยผมว่ามาตรฐานเกาหลีดีกว่าไทยก็จริงแต่ว่าใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องของตัวผู้เล่นต่างชาติเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเกมนี้ไม่ห่างกันมากบุรีรัมย์เล่นในบ้านฟอร์มกำลังมั่นใจด้วยนะครับฟอร์มในลีกก็ดีนะครับฟอร์มใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกก็ดีผมว่าบุรีรัมย์เล่นในบ้านวันนี้ไม่แพ้ครับได้ลุ้นถึงชนะเลยทีเดียวนะครับคิดว่าเกมน่าจะอึดอัดหน่อยสู้กันสนุกหน่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่าบุรีรัมย์มีแต้มแน่นอนและได้ลุ้นถึงสามคะแนนกับการเจอโปฮังสตีลเลอร์นะครับรอลุ้นวันนี้ครับหนึ่งทุ่มตรงเชียร์บุรีรัมย์คว้าสามคะแนนแล้วก็ลุ้นเข้ารอบ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิท